ค่ะวันนี้มาพบกับเจ๊จุ๊แทงแดกโต๊ะกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม พศ 2564 ที่จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอล ก่อนจะให้ทีเด็ดนั้น ก็สรุปผลบอลเมื่อวานนี้ที่ให้ไปนะคะ เมื่อวานนี้เจ๊ให้บอลไปที่ระหว่างสโต๊กซิตี้พบกับแบรนท์ฟอร์ด เจ๊ให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเกม 2 ลูกครึ่ง ผลจบไปที่ 1-2 ก็เสียไปนะคะเมื่อวานนี้ วันนี้เจ๊จะไม่ทีเด็ดบอลเป็นบอลโปรตุเกสพบคู่ระหว่างบราก้าพบกับบากอสเดอร์เฟอร์ไรล่าในเวลา 02:15 น.เรทเปิดที่บราก้าต่อ ลูกควบลูกครึ่ง 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูก ไปดูสถิติ 6 นัดล่าสุดที่เจอกัน บราก้าชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มสูสี เวลาเจอกันเจ้าบ้านกัน 6 นัดล่าสุดเป็นการชนะ 4 เสมอ 2 ฟอร์มดียังไม่แพ้ใคร ส่วน 6 นัดล่าสุดของทีมเยือนชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 ถือว่าฟอร์มหลังๆเริ่มกลับมา แต่ไม่เต็มร้อย ในวันนี้ราคาสถิติที่เจอกันว่าเจ้าบ้านชนะพอดีคำ ทีเด็ดในวันนี้ที่เจให้ไปที่บราก้าต่อ ลูกควบลูกครึ่ง และสำหรับแนวทางฟุตบอลที่ให้ไป การวิเคราะห์เท่านั้น ชอบก็ตามขัดก็สวน ก่อนจากลากันวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจช่องของน้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ